ไม่ฝ่าดราม่าใดๆทั้งสิ้นค่ะ เป็นการตอกย้ำว่ามาดาม Lisa ไม่ได้เป็นเพียงศิลปิน แต่คือการสร้างปรากฏการณ์ดังระดับโลกนะคะสำหรับ Lisa ลลิสามโนบาลค่ะ ไอคอนแห่งยุคที่ก้าวขึ้นครองบัลลังก์ Best K-POP บนเวที MTV VMA สองพันยี่สิบห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ Lisa ได้กลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรก และคนเดียวที่ได้กวาดรางวัลไปถึง สาม สมัยนะคะ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ และปีนี้ สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าปีนี้ค่ะ Lisa จะไม่ได้ปรากฏตัวบนพรมดำนะคะ หรือขึ้นรับรางวัลแต่อย่างใดค่ะ แต่เจ้าตัวก็มาส่งคลิปวิดีโอขอบคุณแทน แฟนๆ นี่คือแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงสื่อต่างประเทศ ต่างก็ตีเข่ากันสนั่นหวั่นไหวค่ะ ใดๆเรื่องนี้ก็เจอดราม่านะคะ เจอแซะเจอจวกค่ะ ไปรับรางวัลก็น่าจะมีปัญหาไม่ไปก็มีปัญหานะคะ ไม่มีอะไรที่ถูกใจชาวเน็ตบนโซเชียลมีเดียค่ะ ก็ชาวเน็ตก็ค่อนข้างที่จะปากแซบหนักมากเลยนะคะ ก็เหมือนแบบพูดประมาณว่า ไหนบอกว่าสะบัดตัวออกจาก K-POP แล้ว แต่ก็ยังคงวนๆเวียนๆอยู่ใน K-POP อยู่เรื่อยก่อนหลังจากที่บัญชี TikTok ของ MTV ได้ลงเกี่ยวกับ Lisa นะคะ ก็มีชาวเน็ตทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็คือเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่ามีกลิ่นดราม่านะคะ ก็ถือว่ามีการฟาดสวมนวมกันยอมๆค่ะ เจอแซะก็เจอลิลลี่พร้อมที่จะสวมนวมปกป้องน้อง Lisa ตลอด บอกว่า Lisa ไม่ใช่เคป๊อป เธอไม่สมควรได้รับมัน เธอไม่สมควรได้รับมันหรอ เพลงนี้ไม่ใช่เพลงของแนวเคป๊อปนะ พลังแห่งดอกลิลลี่สุดยอดมาก บอกว่าศิลปินคนอื่นสมควรได้รับมัน เธอไม่สมควรได้รับมัน แต่พวกคุณก็โหวตให้กับเธอ เราไม่ควรโกหกตนเอง เธอไม่ควรได้รับมัน นั่นคือความคิดเห็นของฉัน เพลงนี้ไม่ใช่แนวเพลง K-POP แต่เธอก็ได้รับรางวัลในหมวดหมู่ K-POP ขอแสดงความยินดีกับ Lisa ด้วย ยินดีกับ Lisa ด้วยนะ แต่ BornAgain ได้เข้าชิงรางวัล Best K-POP นี่มัน K-POP ยังไงกันเนี่ย แม้แต่เนื้อหาก็ยังไม่มี K-POP เลย การที่บอกว่า Lisa ไม่สมควรได้รับรางวัลนี้เป็นข้ออ้าง ที่ไม่มีใครไปโหวตให้กับศิลปินคนโปรดของพวกเขา Lisa ชนะเพราะมีแฟนคลับโหวตให้ เธอก็สมควรได้รับทุกอย่างที่เธอควรจะได้ ครี Lisa ลิลลี่ถึงเวลาฉลองแล้ว โปรดอย่าไปสนใจพวกขี้อิจฉาและริษยาเลย Lisa คือ K-POP ที่ดีที่สุด เธอทำสำเร็จแล้ว โอ้พระเจ้า พวกเราทำสำเร็จแล้วนะลิลลี่ บอกว่า Lisa ไม่สมควรได้รับมัน ศิลปินคนอื่นน่าจะดีกว่า Lisa หลายเท่า เธอคว้ารางวัล Best K-POP ได้มาแบบสุดเหวี่ยง แต่ไม่มีเนื้อหาเพลงเกาหลีใต้ แล้วก็ไม่มีโปรดิวเซอร์เกาหลีใต้ ไม่มี K-POP เลยแต่ Lisa ก็สามารถเข้าชิงในหมวดหมู่นี้ได้ BornAgain ไม่ใช่เพลง K-POP ซะหน่อย บอกต่อว่าเธอไม่สมควรได้รับมัน ฉันคิดว่าพวกเขาเข้าใจว่านี่เป็นการโหวตของแฟนคลับของคุณ ถ้าอยากให้ศิลปินคนอื่นเชื่อว่าก็ต้องโหวตให้หนักกว่านี้ Lisa ทำงานหนักมาก เธอไม่ควรได้รับนำเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสาขา Best K-POP สมควรที่จะเป็นรางวัลตะวันตกมากกว่า และยอมรับว่า Lisa เก่งที่สุด ก็จะมีคอมเมนต์อีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง TikTok Instagram แล้วก็ Twitter ก็ออกมาแบบฟาดฟันกันนะคะ ก็ส่วนมากก็มีแฟนคลับค่ะ เข้าไปแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากนะคะ ใดๆก็คือทางบัญชีของ เอ็ม ที วี ได้มาลงค่ะ แล้วก็มี Account ของ Samsung Canada นะคะ ก็มาเม้นแสดงความคิดเห็นว่า Rockstar Support น้อง Lisa ดีมากเวอร์ค่ะ ทุกๆคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง React แสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ